หน้าผมคิดว่าก็เป็นปีที่ตลาดหุ้นก็จะผันผวนค่อนข้างมากอีกปีหนึ่งนะครับ เพราะว่าปัจจัยในประเทศนี้ผมคิดว่าก็คงจะยังมีความไม่แน่นอนสูงนะฮะ ตรงนี้นักลงทุนก็อาจจะต้องระมัดระวัง แต่ว่าข้อดีก็คือว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยปีหน้าเนี่ยอยู่ในช่วงของการฟื้นตัว ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวช่วยที่ค่อนข้างดีนะครับแล้วประกอบกับการฟื้นตัวในรอบนี้เนี่ยยังไม่ทำให้ดอกเบี้ยพุ่งขึ้นสูงมาก เพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับคืนมา เราเชื่อว่าเป็นปีที่เงินเฟ้อโลกก็ยังต่ำอยู่ และสภาพคล่องโลกก็ยังสูงอยู่ นั้นสรุปง่ายๆคือปัจจัยนอกประเทศเนี่ยจะเอื้ออำนวยต่อการปรับขึ้นของราคาหุ้นนะครับ เพียงแต่ปัจจัยในประเทศเองเนี่ยจะเป็นตัวฉุดไม่ให้หุ้นเราขึ้นได้มาก และโดยเฉพาะถ้าเผื่อรัฐบาล ที่มาจากการเลือกตั้งคราวหน้ามีแมนเดตชัดเจนว่าทำเพื่อการปฏิรูปประเทศอย่างเดียว ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยไม่สามารถไปไหนได้ไกล จนเราได้รัฐบาลอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาบริหารประเทศ แบบในสภาวะที่ปกติมากขึ้นครับ ก็ปีหน้าก็ นักลงทุนคงต้องใช้ความระมัดระวังสูงนะครับในการลงทุนครับ